การประชุมผู้นำของ เอเปก ก็จะมีขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับในช่วงปลายสัปดาห์ ซึ่งก็จะมีอีกหนึ่งการประชุมที่จะทำการประชุมควบคู่กันไปนะฮะแล้วก็เป็นการประชุมใหญ่ที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าจะมีผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ของบริษัทเอกชนเนี่ยมาร่วมประชุมกันนะครับก็คือการประชุม APEC ซี อี โอ Summit สองพันยี่สิบสอง ซึ่งรายละเอียดเรื่องหลักการประชุมเนี่ยนะฮะแล้วก็ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพขับเคลื่อนเรื่องอะไรบ้างเราได้ประโยชน์อะไรบ้างเราได้ฟังกันไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อยากจะให้มาดูเรื่องของการเผยแพร่ ความเป็นไทยในการประชุม APEC ซี อี โอ Summit แล้วก็ประเด็นปลีกย่อยต่างๆด้วยนะครับวันนี้พูดคุยกับคุณปริมจิตจรุงพรประธานคณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์ APEC ซี อี โอ Summit อยู่ในซูมกับผมแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณปริมครับพูดถึงการประชุม APEC ซี อี โอ Summit อาจจะเน้นเป็นเรื่องของสีสันกันซะหน่อยนะฮะ โปรแกรมแล้วก็สีสันของการจัดงานทางผู้จัดนี่เราเน้นไปด้านไหนยังไงบ้างครับ
คือจริงๆในเที่ยวนี้เนี่ยนะคะ หรือการประชุมใดๆที่เป็นการประชุมนานาชาติเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับประเทศไทยนะคะ ที่เราจะได้นำเสนอความเป็นไทยนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยจริงๆเราเองเนี่ยในเที่ยวนี้เนี่ยคือเราก็ห่างเหินกันกับประชาคมโลกมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ ทางนักท่องเที่ยวก็มาหาเราไม่ได้เป็นเวลา
อืม
สองปีแล้วนะคะ นี้เราเองเนี่ยก็เที่ยวนี้ก็เน้น เน้นให้เหมือนกับ ให้เขามาเจอเราแล้วให้เขาเจอความเป็นไทย และให้เขาเจอความเป็นไทยที่ ที่อาจจะ มีความร่วมสมัยของความเป็นอินเตอร์อยู่ด้วยนะคะ
อืม
เพื่อที่เราเองเนี่ย ก็ให้เขารู้เหมือนกันว่าเออในสองปีที่เราหายไปเราไม่ได้หายไปนะจริงเราเองก็มีการ พัฒนาแล้วเราก็มีการ ทำอะไร ในในระหว่างสองปีนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้นำนำเสนอเนี่ยนะคะก็ สามสี่อย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยคราวนี้เราให้โอกาสกับ น้องๆผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะคะ Young Entrepreneur Chamber of Commerce นะคะหรือ วาย อี ซี เนี่ยจากทั่วประเทศนะคะ
อืม
หนึ่งร้อยชีวิตนะคะมาร่วมจัดงานร่วมต้อนรับนะคะและร่วมแลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่าเวลามาประเทศไทยเนี่ยอย่างหนึ่งเราเราเราอาจจะอยากจะเราอยากจะอยากให้เขาดูวัฒนธรรม เราอยากจะให้เขา ดูเรื่องของผ้าเรื่องของอะไรอ้าวแล้วคนไทยล่ะนะคะเราก็เลยตอนนี้เราก็เลยเอาน้องๆเนี่ยคนไทยรุ่นใหม่เนี่ยมา ร่วมงานด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยเพราะว่าทุกคนมาจากทั่วประเทศมาร่วมต้อนรับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดคุยกับเขาเนี่ยเราก็จะได้พูดคุยถึงบ้านเรานะคะจังหวัดของเรานะคะประเทศไทยเนี่ยมีอะไรให้ค้นหาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่ว่ามีเหมือนกับมีบทสนทนาแค่เป็นเรื่องของกรุงเทพนะคะแต่มันจะเป็นเรื่องของประเทศไทย
อืม
นะคะแล้วก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยเพราะน้องๆเนี่ย เอ่อเราบอกว่าเขาเป็นน้องๆหรือบางครั้งเราเรียกเขาเป็นเด็กจริงๆเขาก็ไม่เด็กนะคะเขาก็เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ซึ่งในอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นคนจัดงานแต่ตอนนี้เขาเป็นคนต้อนรับไปก่อนเป็นลูกมือเรา
อืม ครับ
นะคะยี่สิบปีข้างหน้าเขาก็ จะมาเป็นผู้จัดงานแทนเราค่ะก็อันเนี้ย คน ต่างชาติเนี่ยชอบอะไรในคนไทยคือคนต่างชาติที่มาเมืองไทย บ่อยๆเนี่ยแล้วก็ชอบกลับมาเมืองไทยเขาชอบคนไทยค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
อืม
showcase ของเรานะคะซึ่งเราก็อยากจะ showcase มาว่าคนไทยหรือว่าเยาวชนหรือว่าผู้ประกอบการรุ่นใหม่ของคนไทยก็ก็ก็มีศักยภาพนะคะ
ครับ แล้วในส่วน ซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่อ่า
อันที่สองเนี่ย
ครับ เชิญครับ
ค่ะอ่าเชิญเชิญเลยค่ะเชิญคำถามเลยก็ได้ค่ะ
ครับ ในส่วนที่เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ที่เราจะสอดแทรกเข้าไปในการนำเสนอความเป็นไทยของเราด้วยอะครับ จะออกไปในด้านไหนบ้างอะครับ
ค่ะโอเคจริงๆแล้วเนี่ยคนก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันนะคะแล้วจริงๆเนี่ยเอ่อเราก็มองนะคะว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่เราเอ่อเราแปลออกมาเนี่ย
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรคะจริงๆซอฟต์พาวเวอร์เป็นอะไรที่ ได้ใจนะคะได้ใจเป็นเรื่องของใจเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของเอ่อ เป็นเรื่องของ soft side ก็คือเอ่อยังไงอะคะเป็นเรื่องของการ โชว์ได้ใจมันเป็นเรื่องของ feeling เป็นเรื่องของความรู้สึก
อืม ครับ
ชอบไม่ชอบสวยไม่สวยนะคะอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ของคนไทยเนี่ยมีอะไรสวยๆเยอะแยะนะคะ
อืม
จริงๆเนี่ยเราจะบรรจุนะคะทุกสิ่งอย่างของประเทศไทยเนี่ยลงไปใน ลงไปในการประชุมหนึ่งการประชุมนี่เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะคะทีนี้เนี่ยเราก็มองอย่างนี้ค่ะเราเริ่มต้นที่ที่ของที่ระลึกแล้วกันนะคะ
ครับ
ของที่ระลึกเนี่ย ของเราในเที่ยวนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยทุกคนมี iPad ทุกคนมีแท็บเล็ตนะคะนะคะเราก็เลยคิดว่าเออทำไมเราไม่ทำอะไรที่จะมาใส่
อืม
iPad หรือใส่แท็บเล็ตนะคะเป็นกระเป๋าใส่แท็บเล็ตให้กับผู้มาร่วมประชุมแต่จะทำยังไงให้ทุกคนในประเทศไทยทุกส่วนของประเทศไทยเนี่ยมีส่วนร่วม
อืม
นะคะ ประประกอบกับว่าในปีนี้เนี่ยธีมของเราเป็นเรื่องของ บี ซี จี
ครับ
นะคะเป็นเรื่องของการสร้างความยั่งยืน การมีส่วนร่วมของทุกคนนะคะเราก็เลยทำเป็นกระเป๋าผ้าต่อ นะคะโดยเอาเศษผ้าเนี่ยที่มาจากทุกภาคนะคะเศษผ้าที่มาจากทุกภาคนะคะแล้วก็มาต่อกันแล้วก็มาเย็บเป็นกระเป๋านะคะสิ่งที่ดีก็คือสิ่งที่ที่ของคนไทยที่ได้ทำเนี่ยได้ได้โชว์ก็คือเราเราเราได้โชว์เคสความเป็นไทยอย่างเช่นภาคใต้เนี่ยเราก็จะมีผ้าปาเต๊ะ
อืม
นะคะ
ครับ
จะอยู่บนกระเป๋านั้นด้วยผ้ามัดหมี่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือผ้าลายดอกแก้วของภาคกลาง นะคะแล้วก็ เป็นภาคเหนือก็จะเป็นแบบผ้าแบบไทยลื้อก็จะมีแบบโทนที่เป็นแบบ มีมีมีเอกลักษณ์ของชนเผ่านะคะทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยความพิเศษของมันคืออะไรใช่หนึ่งมันเป็นเรื่องของ circular economy ซึ่งเข้าธีม บี ซี จี พอดี
อืม
นะคะอันที่สองเนี่ยพอเอาผ้ามาต่อกันเนี่ย ทุกๆคนก็จะได้รับ กระเป๋า ของใครของเขาเลยค่ะไม่มีใครเหมือน ทุกคนจะได้กระเป๋าลายของเขาเองหนึ่งเดียวในโลก
อืม
เป็นของคนคนนั้น
ครับ
นะคะอย่าง ค่ะ ผู้นำ ไม่ใช่ผู้นำครับคือ ผู้ที่เข้าร่วมงานเนี่ย
อืม
ก็จะได้ รับกระเป๋าเนี้ยซึ่งไม่มีใครเหมือนแล้วก็เป็นของเขาเองเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ที่ที่เราอยากจะนำเสนอโดยที่ กระเป๋าใบนี้เนี่ยก็มีการคิดค้นหรือว่า ได้รับการออกแบบเนี่ยนะคะจากน้องๆของ วาย อี ซี ที่มาร่วมทำงานกับเราเนี่ยก็ได้ก็ได้ก็ได้นำเสนอเพราะว่าแต่ละคนจะมาจากแต่ละจังหวัดก็จะมีผ้าของเขาเองนะคะซึ่งคนไทยเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ทำให้เราเนี่ย น่าจะเกิดได้ในเวทีนี้เลยล่ะค่ะเพราะว่าจะมีเรื่องแฟชั่นเรื่องอะไรที่เราทำได้อีกมากมายเป็นการต่อยอดของผ้านี้นะคะ
ครับ ผม ผมเชื่อว่าลึกๆคณะทำงานที่จัดการประชุม ซี อี โอ Summit เนี่ย น่าจะคาดหวังอะไรที่ต่อยอดได้มากกว่าความประทับใจของผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ที่เขามาร่วมการประชุมอะฮะ ทางคณะทำงานมองไปถึงอนาคตหรือการต่อยอดยังไงบ้างอะครับ
ค่ะอย่างนี้ค่ะอย่างอย่างเช่นเที่ยวนี้เนี่ยนะคะ
อืม
เราก็ได้นำเอ่อเรามีการประกวดนะคะให้น้องๆเอ่อที่เป็นปีหนึ่ง นะคะของเอ่อเอ่อมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยนะคะให้เขามาช่วยเราทำยูนิฟอร์ม
ครับ อืม
เอ่อที่น้องๆ วาย อี ซี นะคะจะใส่ซึ่งก็เอ่อเราก็ได้เอ่อ เอ่อมีการประกวดแล้วก็ได้เลือกนะคะผู้ที่ชนะเข้ามานะคะเพื่อที่จะ เอายูนิฟอร์มเนี้ยมาใส่นะคะโดยยูนิฟอร์มเนี้ยก็มีเหมือนกับมีกลิ่นอายของความเป็นไทยนะคะมีความเป็น มีความเป็นไทยที่มีความเป็นสากล มีช้างนะคะที่เป็น doodle art นะคะที่เป็นลายเส้นนะคะแล้วก็วาดอยู่ในอยู่ใน
อืม
area หรืออยู่ในอยู่ในกรอบนะคะ ของเขาซึ่งหมายถึงการสอดประสานของ เส้นสายของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะคะที่จะมาพบปะเจอแลกเปลี่ยน นะคะ มุมมองหรือว่า มีไอเดียดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะการที่เราให้น้องๆเนี่ยได้ เหมือนน้องปีหนึ่งเลยนะคะเขาได้มีโอกาสนี้เนี่ยก็เพื่อที่เราอยากจะให้มันเป็นอะไรที่
ครับ
ให้เขาได้สัมผัสจริงให้เขาได้มีแรงบันดาลใจมากกว่าได้ยินจากผู้ใหญ่ว่าเออเดี๋ยวต่อไปนะก็จะเป็นช่วงของเรานะแล้วเราสามารถทำได้นี่คือให้เขามีโอกาสได้ทำจริงเลยให้ให้ได้ขึ้นเวทีจริงๆเลยนะคะนั้นคราวนี้เนี่ยนอกจากการที่การที่จะมี
อืม
ผู้นำทางเศรษฐกิจผู้นำทางความคิดและผู้นำทาง เขตเศรษฐกิจก็คือประเทศต่างๆนะคะ
ครับ
ที่อยู่ใน APEC ซี อี โอ Summit เนี่ยซึ่งจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเพื่อที่จะสร้าง เพื่อที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมในการสร้างธุรกิจที่ดี
อืม
นะคะการมีความร่วมมือของภูมิภาคนะคะเพราะภูมิภาคนี้เนี่ยพูดถึง จี ดี พี นะคะเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆก็คือแค่นั้นเนี่ยเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ยังไม่พอนะคะเราเนี่ยสามารถต่อยอดจากตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เยาวชนของเราเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะคะมีความภาคภูมิใจในประเทศของเราเราจะต่อยอดไปอีกไม่ได้ถ้าเกิดสมมุติว่าคนของเราไม่ได้มีความภาคภูมิใจ
อืม ครับ อืม
ในสิ่งที่เราเป็นนะคะแล้วเราก็อยากไปเป็นคนอื่นซึ่งเราคงเป็นคนอื่นไม่ได้ดีเท่ากับเป็นคนไทย
ครับ
นะคะมีความเป็นไทยมีความนอบน้อมนะคะมีอะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งถ้าภาษาสตาร์ทอัพเขาเรียกว่า unfair advantage ก็คือว่าเป็นอะไรที่เรามีได้ดีกว่าคนอื่นทำได้ดีกว่าคนอื่นและสามารถต่อยอดได้นะคะทั้งหมดทั้งปวงที่เรา
อืม
ทำมาใน เอเปก ซี อี โอ Summit ซึ่งเอาทุกเรื่องทุกราวมาร้อยเรียงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้องๆปีหนึ่งซึ่งได้มีโอกาสมาออกแบบนะคะ น้องๆ วาย อี ซี ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ซึ่งโตหน่อยก็ได้มาจัดงานร่วมงาน
อืม
นะคะแล้วก็ มีเรื่องของ sustainability ในเรื่องของ บี ซี จี นะคะที่ภาครัฐก็กำลังโปรโมทแล้วก็เป็นอะไรที่เราเองเนี่ยต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะต่อยอดเข้าไปในอนาคตนะคะเพราะว่าเรื่องการ
ครับ
สร้างความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ทำได้ในระยะสั้นนะคะมันเป็นอะไรที่จะต้องปลูกฝังแล้วก็ทำต่อเนื่องในระยะยาวนะคะงั้น
อืม
การประชุมครั้งนี้เนี่ยเราก็เลย ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ครับนี่นะฮะก็เป็นบางส่วนนะฮะที่วันนี้เราได้พูดคุยกับคุณปริม เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นภาพเรื่องของสีสันหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ในเวทีของการประชุม APEC CEO Summit ครั้งนี้นะฮะแต่เชื่อว่าเดี๋ยวการประชุมที่เริ่มต้นขึ้นเนี่ยเราจะได้เห็นภาพต่างๆแบบนี้ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราได้พูดคุยกันต่อนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณปริมจิตจรุงพรประธานคณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์ APEC CEO Summit ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ